สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Chip and Rip วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ระดับโลก นั่นก็คือ Toyota SUV Mini รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการเปิดตัวรถ SUV ขนาดเล็กที่ผสมผสานความล้ำสมัย ความหรูหราและสมรรถนะที่ครบครันเข้าไว้ด้วยกันในคันเดียว ถือเป็นการพลิกโฉมวงการรถ SUV ในอนาคตได้อย่างแท้จริง Toyota SUV Mini ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถที่มีขนาดกระทัดรัด คล่องตัวสำหรับการขับขี่ในเมือง แต่ยังคงไว้ซึ่งความสง่างามและรูปลักษณ์ที่ดูพรีเมียม ตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉพาะของ Toyota ที่ให้ความรู้สึกทั้งดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสมผสานลายโครเมียมกับลวดลายสีดำเงา เพิ่มความรู้สึกของพลังและความล้ำสมัย ไฟส่องสว่างกลางวันแบบเลดถูกออกแบบให้บางเฉียบแนบไปกับขอบฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว ด้านล่างของกันชนหน้ามีแถบโครเมียมที่เสริมความหรูหรา และยังมีไฟตัดหมอกทรงกลมที่ซ่อนไว้อย่างชาญฉลาดภายใต้เส้นสายของกันชน สีที่เปิดตัวพร้อมกันในรุ่นนี้มีหลากหลาย แต่เฉดสีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือ Silver Glossy Shine ซึ่งเป็นสีเงินที่เงางามแบบเมทัลลิกสะท้อนแสงอย่างสวยงามในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ตัวรถดูสะอาดตาหรูหราและแฝงไปด้วยความทันสมัยขอบล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่สีทูโทนดำเงินเสริมให้ลุคของรถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น โครงสร้างของตัวรถถูกออกแบบให้ต่ำลงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่และให้ความรู้สึกแนบแน่นกับถนน โดยที่ยังไม่เสียความสูงใต้ท้องรถซึ่งเหมาะสมกับสภาพถนนในเมืองและทางต่างจังหวัด มาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้าง Toyota SUV Mini มาพร้อมกับมือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติที่เลื่อนออกมาเมื่อเข้าใกล้รถ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่พบได้ในรถหรูระดับสูง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมระบบตัดแสงอัตโนมัติและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ซ่อนไว้บริเวณฐานกระจกช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสภาพถนน เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้มีความลื่นไหลและลู่ลม โดยเน้นความสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูแบบญี่ปุ่นไว้อย่างชัดเจน ด้านหลังของ Toyota SUV Mini ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงความโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบแถบยาวที่เชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าหากัน เสริมด้วยสัญลักษณ์โลโก้ Toyota แบบเรืองแสงในกลางกลางประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และมีระบบตรวจจับการเดินผ่านเพื่อเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อมือไม่ว่าง กันชนหลังออกแบบใหม่พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่าง เสริมลุคความเป็น SUV ที่พร้อมลุยไปได้ทุกที่ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับการตกแต่งที่หรูหราเกินระดับรถ SUV ขนาดเล็กเบาะหนังแท้คุณภาพสูงเย็บด้วยด้ายสีตัดที่เพิ่มความพรีเมียม คอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch และแถบแสง ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ผู้ขับขี่จะได้สัมผัสกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตที่มีปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชัน หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนชัดเจน ตรงกลางคอนโซลเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะที่สามารถแสดงสภาพจราจรแบบเรียลไทม์และสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ ฟีเจอร์ที่น่าประทับใจคือระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัวภายในรถที่สามารถจดจำพฤติกรรมผู้ขับขี่ และปรับระบบต่างๆ เช่นอุณหภูมิที่นั่งแสงไฟให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ เบาะผู้โดยสารด้านหลังถูกออกแบบให้รองรับสรีระ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี-C ทุกที่นั่งพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวาง และสามารถพับเบาะได้ในอัตรา หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อรองรับสัมภาระขนาดใหญ่ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพง สิบ จุดรอบคันสร้างมิติเสียงที่สมจริงราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ ในด้านสมรรถนะ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบพร้อมระบบ Hybrid Generation ใหม่ล่าสุด ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าระบบส่งกำลัง ซี วี ที ที่พัฒนาใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุด พร้อมโหมดขับขี่ถึง สี่ โหมดได้แก่ Eco Normal Sport และ อี วี โหมดในกรณีที่ใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนน และระบบเตือนมุมอับสายตา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างแท้จริง สุดท้ายในเรื่องของราคา Toyota SUV Mini ปี สองพันยี่สิบหก เปิดราคาที่น่าสนใจอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและความหรูหราที่ได้รับ โดยเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทแล้วแต่ฟีเจอร์และระบบขับเคลื่อนที่เลือก เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ขนาดเล็กพรีเมียมพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยในปี สองพันยี่สิบหก และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota SUV Mini รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ หากคุณชอบรถยนต์ที่หรูหราขับดีเทคโนโลยีล้ำและดีไซน์โดดเด่นในราคาจับต้องได้ รุ่นนี้คือคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Chip and Rip เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ